สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาถึงคลิปที่ 6 แล้วนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นี้ค่ะ ใครยังไม่มีแนวทางตัวเลขในการหาซื้อสลากกินแบ่ง รีบดูคลิปแล้วก็รีบหาตัวเลขที่ตรงใจนะคะ มีหลายฝันที่น่าสนใจเลยค่ะ ความฝันต่างๆที่รวบรวมมาเล่าเนี่ย แอดพยายามเลือกฝันที่น่าสนใจ น่าติดตามนะคะ ตัวเลขสวยๆนำมาฝากกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันณที่นี้ด้วยนะคะ เอามาจากทุกสื่อโซเชียลค่ะ ใครไปดูเจอที่ไหนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ไม่ใช่ฝันของแอดเองคนเดียวค่ะสำหรับความฝันที่หนึ่งในคลิปนี้นะคะ เป็นผู้ชายฝัน เขาฝันว่าเดินเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ เจอน้ำท่วม ก็เดินไปตามหารถมอเตอร์ไซค์นะคะ หารถไม่เจอ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไปถามหากับคนนั้นคนนี้ แล้วก็ไปได้ยินเขาคุยกันค่ะว่า เลขออกแล้วออก 805 อีกคนก็แย้งมาว่าไม่ใช่ มันออก 705 ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ฝันเขาเดินตามหานะคะ ก็คือทะเบียนเลข 247 ค่ะ แต่ผู้ฝันเนี่ยเขาให้เน้นไปที่เลขที่ได้ยินในฝันนะคะ ว่าเลขออก 805 หรือ 705 นี่แหละค่ะ เอาไปตัดเล่นกันดูนะคะ 05 งวดนี้มาแรงค่ะ อั้นกันเกือบทุกเว็บเลยนะคะ ฝันที่สองค่ะ เป็นผู้หญิงฝัน แม่คิดคนฝันแม่นแห่งช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ฝันว่าได้ขับรถไปทำบุญที่วัดค่ะ ไปกับผู้หญิงสามคน มีแต่คนแก่ๆนะคะ พอทำบุญเสร็จจะออกจากวัด ก็มีเด็กมาขายผักให้ค่ะ เป็นกำๆ ราคา 62 บาท แกก็ซื้อกลับมาด้วยนะคะ และพอตอนถอยรถกลับ รถดันไหลตกคลอง ผู้ฝันก็พยายามเหยียบคันเร่งนะคะ ให้รถเนี่ยขึ้นฝั่ง แต่เหยียบยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะ ทะเบียนรถคันที่ขับคือ 9093 ในเรื่องจริงค่ะ ผู้ฝันเขาขับรถไม่เป็นนะคะ และทุกครั้งที่ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ เลขมักจะออกค่ะ ลองเอาไปตัดเล่นกันดูนะคะ กลับหัวกลับหางเอาไว้ด้วย 9093 ก็เป็น 6063 ก็ได้ค่ะ ตัดตัดดูนะคะ ฝันที่ 3 เป็นผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่าขับรถยนต์ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ยางหลังรถมอเตอร์ไซค์แตก แล้วก็มีผู้ชายมาสองคนนะคะ มาบอกให้ผู้ฝันเนี่ยเปลี่ยนยางให้ใหม่ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าทะเบียนรถยนต์ของผู้ฝันคือ 5606 ค่ะ ฝันที่ 4 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าไปซื้อทุเรียน เขาเอาขึ้นตาชั่งที่เป็นเครื่องดิจิตอลค่ะ เห็นตัวเลขขึ้น 3.5 กิโลนะคะ 3.5 โลตัวสีแดงๆเลยค่ะ ฝันนี้ก็ตีเป็น 305 ก็ได้ หรือว่า 35 ก็ได้นะคะ ฝันที่ 5 นะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภ สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมานะคะ จับลูกปิงปองมาให้ เห็นเลขในปิงปองคือ 232 ค่ะ แล้วในฝันเนี่ยเลขออกเลขนี้จริงๆ แต่ว่าผู้ฝันเขาไม่รู้ว่าออกหวยลาวหรือว่าหวยไทยนะคะ ผู้โพสต์เนี่ยเขาเป็นคนฝันแม่นค่ะ เคยให้หวยถูกมาแล้วจากความฝันนะคะ ฝันที่ 6 นะคะ ผู้ชายฝัน ฝันว่าบ้านฝั่งตรงข้าม นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน นิมนต์พระมาเยอะมากเลยค่ะ หลายเป็นร้อยองค์นะคะ เขาเล่าไว้อย่างนั้น บอกว่าพระเนี่ยนั่งเต็มหน้าบ้านเลย แล้วแปลกตรงที่พระทุกองค์เนี่ย นั่งหันหน้ามาฝั่งบ้านผู้ฝันนะคะ ไม่ได้หันหน้าเข้าหาบ้านที่จะทำบุญ ในฝันเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจ ก็เลยจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิป จากนั้นก็เห็นมีพระเดินมาหาผู้ฝันนะคะ 1 องค์ 1 รูปอะค่ะ เดินมาบอกผู้ฝันว่าที่บ้านเนี่ยมีคนตายใช่ไหม ผู้ฝันก็บอกว่าใช่ พระก็บอกว่าเห็นเขานั่งอยู่บนหลังคาบ้าน พูดถึงผีนะคะ เขาบอกอยากได้บ้านใหม่ ผู้ฝันก็เลยถามพระว่า ถ้าเป็นผีก็ต้องรู้เลขรู้หวยสิ แล้วบอกให้พระเนี่ยถามเลขกับผีนะคะ ผีก็บอกเลขค่ะ บอกพระมานะคะ ท่านก็บอก 039 ล่าง 53 แล้วพระก็บอกว่า ถ้าอยากให้ผีไปก็ต้องนิมนต์พระมาทำบุญบ้าน 5 รูป ผู้ฝันตีเลขเพิ่มด้วยนะคะทำบุญบ้าน 5 รูป เขาตีเพิ่มเป็น 085 ค่ะ ฝันที่ 7 ค่ะ ผู้ชายฝัน ฝันว่าลูกสาวขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาที่บ้าน มาเรียกหาพ่อนะคะ บอกพ่อว่าหิวข้าว แล้วก็มาหุงหาอาหารกินกัน พ่อก็ออกไปซื้อหาอาหารมานั่งกินด้วยกันจนดึกดื่นนะคะ ในเรื่องจริงนั้นพ่อลูกเขาไม่เจอกันมา2 ปีแล้วนะคะ ตอนที่มาถึงเนี่ยลูกก็ขี่รถขึ้นไปบนบ้านเลย ผู้ฝันก็เลยบอกว่าเลขทะเบียนรถน่าสนใจเป็นรถคันที่เขาซื้อให้ลูกเองค่ะ ก็คือ 3082 ส่วนบ้านเลขที่ผู้ฝันคือ 105 นะคะ ลูกสาวอายุ 15 ปีค่ะ ฝันที่ 8 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าผีย่ามาหา ถือตะกร้าหมากมาด้วย มาบอกกับผู้ฝันว่าให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อย ผู้ฝันก็เลยถามย่าว่าหมอนัดให้ไปหาเหรอ ย่าก็ยื่นบัตรนัดให้ผู้ฝันดูค่ะ เป็นบัตรคิวนะคะ หมายเลขในบัตรคือ 529 ย่าผู้ฝันนั้นเสียชีวิตเมื่อตอนอายุ 85 ปี ส่วนคนฝันนั้นอายุ 48 ย่าง 49 ปีค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ มีผีย่าแล้วก็ต้องมีผียายนะคะ เป็นฝันของผู้ชายค่ะ เขาฝันถึงยายแก่ๆ2คน เอาเงินมาให้50 บาท ผียายที่ฝันถึงนี้น่าจะเป็นเจ้าที่นะคะ เพราะว่าผู้ฝันบอกว่าเคยฝันถึงท่านมาก่อน ผียายคนนี้เนี่ยเคยพาไปเอาเลขแล้วถูกด้วยนะคะ งวดนั้น งวดนี้เนี่ยฝันว่าท่านมาขุดแปลงเหมือนจะทำสวนปลูกผักค่ะ แล้วท่านก็เอาเงินมาให้ผู้ฝันเนี่ย50 บาท ผู้ฝันเขาตีเลขเพิ่มด้วยนะคะ คนแก่ก็คือตีเป็น 950 ด้วยนะคะ ฝันที่ 10 ค่ะ ผู้หญิงฝันว่าซื้อล็อตเตอรี่แบบชุดนะคะ ไม่รู้ว่ากี่ใบ มองไม่เห็นเลข3ตัวหน้าเลย เห็นแต่3ตัวหลังชัดมาก เป็นตัวเลขสีแดงดำด้วย เลขที่เห็นคือ 586 ค่ะ ไม่แน่นะคะ อาจจะมาเลขหมุน3ตัวท้ายก็ได้ แถมอีก2ฝันสั้นๆค่ะ ผู้หญิงเล่าฝันเอาไว้ เขาบอกว่าฝันเห็นรถจมน้ำ ทะเบียนรถคือ 50 อีกคนเป็นผู้ชายค่ะ ฝันว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิต จริงๆแล้วพ่อยังอยู่นะคะ ผู้ฝันเสียใจร้องไห้หนักมาก พ่อเกิด 29 ตุลาคม 2503 2503 ค่ะ อายุ 64 ย่าง 65 ปีนะคะ ทั้งหมดนี้คือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยนะคะ เลือกเลขที่ตรงฝันตัวเอง ตรงสูตร ตรงใจที่สุดนะคะ จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่ 16 นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ